กลับมาทำใหม่อีกรอบกดดันไหมคะ
กับวันนี้ที่รอคอยนะครับนี่เป็นละครที่ทำชื่อให้กับช่องเจ็ดสี
ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังตราตรึงมาถึงเท่าทุกวันนี้นะครับผม พอดีคำยินดีอย่างมากนะครับที่ได้รับวางใจจากคุณพลากรช่องเจ็ดสีให้นำมาทำใหม่เรื่องนี้แล้วก็ ก็ดีใจแล้วก็สิ่งที่ดีใจ แล้วก็คือการทำงานการเตรียมตัวทำงานแล้วก็ตีความใหม่นะครับผมแล้วก็อาจจะทันสมัยใหม่นิดนึงทั้งนางเอกแล้วก็พระเอกพระเอกอาจจะมีความเป็นแอคชั่นมากขึ้นนะครับมีความแอคชั่นมากขึ้นแน่ๆนะครับแล้วก็ทั้งฝั่งฮ่องกงและก็ฝั่งที่เป็นเมืองของพระเอกเองนะครับผม เต็มที่ครับสำหรับพอดีคำครับ
สำหรับกระแสข่าวล่ะคะพี่ธงขา
กระแสข่าวว่า
ก่อนหน้านี้ที่ออกมาครับที่บอกว่าเออ ไม่ลงตัวตอนแรกในตอน fitting บ้างอะไรบ้าง เป็น
ถามถามน้องแพนดีกว่านี่เดี๋ยวพี่จะตอบให้ถามน้องแพนได้เลย เชิญครับน้องแพนขยับมาหน่อยลูก
ไม่ค่ะ ก็จริงๆคงเหมือนที่เคยตอบไปแล้วอะค่ะมันก็ทุกอย่างมันก็ในเรื่องของการทำงานมันก็เอ่อมีอะไรเกิดขึ้นได้เสมอ
ครับ
แต่ทุกอย่างโอเคค่ะ แล้วก็วันนี้บวงสรวงเรียบร้อย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เดินหน้าเต็มที่ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเราแบบเออรับงานอีเวนต์เยอะก็เลยให้คิวแบบ fitting น้อยแค่ชั่วโมง
เอ่อเรื่องนั้นไม่เกี่ยวกันค่ะ
อ๋อไม่เกี่ยวกันนะครับวันนั้นนะครับ
อ่าพี่หน่องพี่หน่องพี่หน่อง
คือวันนั้นทางช่องเจ็ดจะมีงานแจกรางวัลพาราลิมปิกนักกีฬาพาราลิมปิกซึ่ง ซึ่งเราก็จัดมากันค่อนข้างฉุกละหุกนะครับแล้วเราก็เชิญดาราไปนะครับก็คือช่องเป็นคนให้แพนมานะครับก็นักกีฬาอยากจะพบ นักแสดง พระเอกนางเอกของเราเราก็เลยให้แพนเค้กมา
ครับ ครับ
นะครับก็ก็ไม่มีอะไร
ตามข่าวที่บอกว่ายังไงก็ต้องเป็นแพนไม่มีการเปลี่ยนตัวตรงนี้ล่ะคะ
ครับ ก็ ก็ไม่มีการเปลี่ยนตัว ก็หมายความว่าไงไม่มีการเปลี่ยนตัว
เดิมทีบอกว่าจะเปลี่ยนตัว เป็นนางเอก
เหรอใครบอกเปลี่ยนนะ
ตามข่าว
อ๋อตามข่าวก็ไม่มีก็วันนี้ก็ยืนยันได้ ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ที่เราวางแผนไว้นะครับ
ครับ
เนื่องจากละครเรื่องนี้เป็นละครใหญ่ดังนั้นเนี่ยการการวางแผนการถ่ายทำก็ตามนะครับการเดินทางไปต่างประเทศต้องทำต้องทำก็ทำกันตาม ทำกันล่วงหน้านะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเองก็ให้ทางอนุญาตให้ทางแพนเค้กไปเล่นละครเวทีอยู่เรื่องหนึ่ง
ครับ
ซึ่งละครเวทีเรื่องนั้นเนี่ยเดี๋ยวคงมีการเปิดตัวกันนะครับแล้วละครเวทีเนี่ยมันต้องมีการซ้อมนะครับมันก็ต้องมีคิวซ้อมฉะนั้นเนี่ยก่อนจะถ่ายทำก่อนอะไรเราก็มาดูคิวกันให้เรียบร้อยซะก่อน
ครับครับ
นะครับเท่านั้นเองว่าทำงานกันได้เรียบร้อยนะครับ
อ่าแบบนี้คิวละครเรื่องนี้มันจะล่าช้าไปอีกไหมคะเพราะว่าต้องไปเล่นละครเวที
ครับ
คืออย่างนี้นะครับละครเรื่องนี้เป็นละครฟอร์มใหญ่นะครับเป็นละครที่คุณธงตั้งใจทำคุณธงชัยตั้งใจทำนักแสดงทุกคนก็ตั้งใจที่จะเล่นนะครับจะมีการเดินทางไปต่างประเทศประมาณต้นปีหน้า
ครับ ครับ
อย่างดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าจะเร่งถ่ายทำได้ไหมก็คงไม่เร่งนะครับ จะมีคิว on air ได้ไหมก็คงต้องไปฮ่องกงก่อนนะครับทุกอย่างก็ต้องถ่ายทำให้เสร็จเรียบร้อยครับ
พี่ธงชัยครับ
เราพวกเรื่องเนื้อเรื่องนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมเยอะไหม
ก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนให้ให้ให้ทันยุคทันสมัยขึ้นสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็เราจะตอบโจทย์วัยรุ่นด้วยนะครับผมเพราะว่าพระเอกนางเอกของเราก็
ครับ <laughs>
มีมีแฟนคลับที่เยอะมากนะครับผมมีแฟนคลับทั้งทั้งในเมืองไทยเนาะ
ครับ
น้องแพนน้องอ๋อมครับแล้วก็มีทั้งต่างประเทศด้วยนะครับผมเราจะทำให้เป็นสากลมากที่สุดนะครับผมทำให้เป็นสากลมากที่สุด แล้วก็ ผมเชื่อว่าไม่เฉพาะแฟนๆละครในเมืองไทยนะครับแฟนๆของช่องเจ็ดสีที่อยู่ในเมืองไทยแล้วก็แฟนๆของดาราพระเอกนางเอกและอีกหลายๆท่านต่างประเทศก็ต้องชมเรื่องนี้ได้อย่างสนุกสนานนะครับเรียกว่าเป็นละครครบรสอย่างมากครับผม
แสดงว่าเล็งๆไว้พาไป go inter แน่นอนเรื่องนี้
โกอินเตอร์แน่นอนครับชัดเจนมาก
ถามน้องแพนนิดนึงจริงมีข่าวมาแบบนี้มันกดดันไหมกับการที่ต้องมาแบบเล่นอะไรเงี้ยมีข่าวกับผู้ใหญ่ว่าไม่ค่อยปลื้มหรืออะไรเงี้ย
อ๋อไม่ได้กดดันค่ะเพราะว่าเมื่อกี้คงได้ฟังจากที่ทั้งพี่หน่องแล้วก็พี่ธงพูดไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ทุกอย่างก็เดินหน้าเต็มที่ค่ะแล้วก็ถือว่านี่เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสร่วมงานกับพี่ธงด้วย
อ่า ครับ ครับ
ก็ขอให้ทุกอย่างมันเป็นไปด้วยดีที่สุดละกันค่ะ
ครับครับ
จริงๆแล้วเกิดการไม่พอใจหรืออะไรกันขึ้นจริงหรือเปล่าหรือว่า
ผมผมผมยืนยันว่าไม่ไม่มีนะครับไม่มีอย่างที่คุณพลากร ได้ได้เรียนให้ให้ทราบแล้วนะครับจริงๆก็จะเป็นเรื่องแค่การสื่อสารเท่านั้นเองแล้วก็ทุกคนก็เป็นมืออาชีพหมดนะฮะฝ่ายพอดีคำก็ทุ่มทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับก็จะมีเรื่องของเวลาที่ต้องทำให้ลงตัวกันตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับจริงๆไม่มีปัญหาตั้งแต่แรกแล้วครับผม
จริงๆต้องจัดสรรเวลาอะไรเงี้ยบ้างไหมคะสำหรับคิวของน้อง
ปกติถ้าไม่ใช่ละครแบบนี้เป็นละครทั่วไปก็ต้องจัดสรรเวลาอยู่แล้วนะครับผมก็ต้องต้องคุยกันเพราะว่าในสัปดาห์หนึ่งในเดือนหนึ่งแต่ละคนคุณแตงโมก็ดีอ๋อมก็ดีแพนก็ดีก็จะมีการเป็นของตัวเองนะครับอะไรที่ทำให้ลงตัวแล้วก็สะดวกกับการทำงานมันมันต้องแน่นอนอยู่แล้วโดยเฉพาะตอนนี้สภาพดินฟ้าอากาศก็ต้องปรับนะฮะบางทียกกองมาแล้วก็ต้องเลิกบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้นะทั้งทั้งทางสถานีเองทั้งนักแสดงเองตอนนี้ผมรู้สึกได้ว่าทุกคนอยากทำงานเรื่องนี้มากและทุกคนตั้งใจมากแล้วทีมงานผมก็อยากทำด้วยความที่เป็นละครที่ดังมากๆนะฮะตั้งแต่พี่เบิร์ดธงชัยทำนะฮะและธงชัยคนนี้ก็มาทำต่อเนี่ยมันมีทั้งความกดดันแล้วก็มีมีทั้งความภูมิใจที่ได้ทำละครเรื่องนี้ดังนั้นการตอบโจทย์ตรงนี้ทั้งพลังที่ได้จากนักแสดงในการที่จะทุ่มเทและก็ทีมงานเนี่ย ผมว่าเรื่องนี้คุ้มค่ามากที่จะรอคอยเหมือนกับละครวันนี้ที่รอคอยครับ
ถามอ๋อมบ้างค่ะ
ครับผม
เป็นไงบ้างคะอ๋อม
เชิญครับ
สำหรับผมนะครับก็พอได้รู้ว่าเป็นละครเรื่องนี้นะครับเป็นละครฟอร์มยักษ์มากๆนะครับอย่างแรกเลยก็รู้สึกดีใจมากๆต้องขอบคุณทางช่องเจ็ดนะครับขอบคุณทางพอดีคำด้วยนะครับที่ให้ผมได้รับมอบหมายหน้าที่อันยิ่งใหญ่อันนี้นะครับ
ครับ
<laughs> ก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็พอรู้ว่าเป็นน้องแพนเนี่ยก็ดีใจเพราะว่าเราก็เคยร่วมงานมาแล้วเรื่องหนึ่งนะครับก็
ครับ
น่าจะไปได้สวยแน่นอนครับผม
ครับ
กดดันไหมลูกเพราะว่าหลายปีที่แล้วพี่เบิร์ต
ครับ
นำแสดงเลยนะคะ
คือกดดันไหมไม่กดดันดีกว่าครับคือผมไม่อยากให้มองเป็นการเปรียบเทียบ
ครับ
คำถามนี้คุ้นๆเหมือนเคยเจอตอนทวิภพเนาะ <laughs> เหมือนเหมือนโดนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะบอกว่าไม่กดดันเพราะเราก็เคยโดนถามมาเรื่องหนึ่งแล้วนะครับก็ทำออกมาแล้วก็ก็เต็มที่ครับผม
แต่พี่เบิร์ดก็ฝากให้กำลังใจมาสำหรับคนที่
ใช
โอ
จะมารับ่บทเป็นเจ้
โหต้อง
ดีใจจังเลย
ก็ต้องขอบคุณพี่เบิร์ดนะครับผมก็ที่ที่ฝากให้กำลังใจมาก็จะพยายามทำให้เต็มที่อย่างดีที่สุดครับผม
อ่า ครับ
ค่ะ
ถามถามต่อว่าพี่เบิร์ดจะร้อง cover เพลงใหม่ไหมครับ <laughs> ใจยินดีใจยินดีอย่างมากเลย
ยินดีมากเลย พี่ธงขาโดยเวอร์ชั่นก่อนพี่เบิร์ดจะเล่นเป็นสองตัวแต่ทำไมเวอร์ชันนี้พี่ธงถึงแยก
ครับ ครับ โอ้ดูสิหน้าเหมือนกันมากเลยอ่ะหน้าหน้าคล้ายกันมากเลยหน้าคล้ายกันมากนะครับทั้งคู่นี้
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ผมมีความรู้สึกว่า character จะได้ชัดเจนไปเลย
ครับ
จะได้จะได้เห็นได้ชัดเลยว่าการแสดงคนนี้เป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้มันมันมีมุมในการเล่นอยู่แล้ว
คือคนเล่นจะได้ไม่เหนื่อยมากด้วยครับเล่นเป็นสองคนเล่นเป็นคนเดียวจะดีกว่า
ออกตัวแรงมาก
คนนี้ก็บทหนักฮะแตงโมเนี่ยครับโอ้โ
ฮะ
พี่โมเป็นไงบ้างคะ
ห
ก็เอ่อทุกคนก็ถามอะค่ะว่ารู้สึกกดดันหรือเปล่าแล้วก็เอ่อจะทำได้เต็มที่ไหมอะไรเงี้ยนะคะจริงๆโมก็เคยดูอันเก่าเหมือนกันค่ะแต่ว่าจำไม่ได้เลยจริงๆเพราะว่าตอนนั้นเด็กมากๆแต่ว่าเอ่อโมเองโมคิดว่าจะไม่ จะพยายามที่จะไม่ดูของเก่าอะค่ะเพราะว่าโมอยากตีความในแบบที่โมคิดมากกว่าแล้วก็เอ่อเอาการตีความของตัวเองออกมาแสดงให้เต็มที่มากกว่าค่ะ
แพรล่ะคะ
ค่ะ
มีได้การนำเอาของเก่ามาหรือเปล่ายังไง
คงคล้ายๆพี่โมค่ะว่าคือตอนนั้นเด็กมากเลยก็คือจำได้เป็นเป็นเค้าโครงแต่เดี๋ยวต้องมาดูเอ่อเรื่องย่อและรายละเอียดอีกทีนึงแต่คิดว่าก็อยากให้อย่างที่พี่ธงบอกว่าอยากให้เป็นเป็นในเวอร์ชันที่เป็นของ
เขาใช่ค่ะ
อ่า
เราจริงๆอะค่ะอาจจะมีอะไรเหมือนเดิมที่มีอยู่แต่ว่าในความเปลี่ยนแปลงไปบทที่เพิ่มเติมขึ้นมาตัว
ครับ ฮะ
character เองก็คงเป็นในเวอร์ชันที่เราทำกันขึ้นมาใหม่ค่ะ
แล้วคุณก๊อฟล่ะคะ
ครับผม
บทนี้ก็เป็นพี่เบิร์ดเคยเล่น
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
ก็ ตอนก่อนอื่นรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เอ่อกดดันนิดนึงเพราะว่า ต้องมาเล่นกับพี่เบิร์ดนะฮะต้องเล่นเหมือนเหมือนที่พี่เบิร์ดเคยทำไว้ฮะแล้วก็ยังมาเจอนักนักแสดงที่มีฝีมือกันแบบมากมายทุกคนเลยฮะก็รู้สึกกดดันแล้วก็แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็ทำในเวอร์ชั่นเราแล้วก็ เป็นอย่างที่เราเป็นนะครับ
อ่ะพี่ธงฝากเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ก็
งบเท่าไหร่ทุ่มไปเท่าไหร่
โอ้โห
กับการ go inter เนี่ยเตรียมพร้อมไหมคะ
ผมรีบขอเรียนตรงๆนะแบบเดินทางต่างประเทศน้อยมากนะครับ ก็เป็นห่วงเรื่องการเดินทางเนี่ยแหละฮะผมไม่ห่วงดารานะ ผมกลัวหลงมากเลย เตรียมเตรียมเตรียมไว้หมดทุกอย่างนะครับทั้งทั้งที่ฮ่องกงแล้วก็ที่เมืองไทยนะครับผมเราจะได้เห็นฉากอลังการทั้งฮ่องกงแล้วก็ความสวยงามซึ่งมีความเป็นไทยอยู่ด้วยในชุดที่เป็นเมืองสมมุติขึ้นมาถ้าท่านนึกถึงละครเรื่องศิลามณีที่ทำมาก็จะยิ่งกว่าศิลามณีนะครับผม ความสวยงามตรงนี้แล้วก็บทจะกระชับเดินเร็วนะฮะแล้วก็พระเอกจะมีบทบาทเรื่องคิวบูเยอะขึ้นแล้วก็จะมีเรื่องดราม่าเข้ามาผสมนะครับหลุดไปที่ฮ่องกงไปเจอนางเอกนางเอกก็ต้องมาดูแลอะไรเงี้ยมันจะเป็น เป็นซีนต่อซีนซีนต่อซีนที่กระชับแล้วก็สนุกสนานนะครับอยากอยากฝากเอาไว้ด้วยกับวันนี้ที่รอคอยครับ